มอเตอร์ไซค์คันนี้นะคะก่อกวนรถพยาบาลนะคะ มันชนรถไปแล้วคันหนึ่ง ชนรถไปแล้วใช่
หนุ่มไร้จิตสำนึก ตั้งใจขี่รถจักรยานยนต์ขวางรถพยาบาล ขณะเร่งเคลื่อนย้ายคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล สังคมจี้ให้ลงโทษหนักเพื่อให้เป็นคดีตัวอย่าง ผู้ก่อเหตุที่ไร้จิตสำนึก จงใจขี่รถจักรยานยนต์ ปาดซ้ายปาดขวา ขวางทางรถพยาบาล ขณะเร่งนำคนเจ็บที่พลัดตกจากที่สูงไปส่งโรงพยาบาล ระหว่างทางเปิดทั้งไซเรน บีบแตรขอทาง ประกาศให้ทราบว่าในรถมีผู้ป่วย แต่ผู้ก่อเหตุก็ไม่สน ขี่ก่อกวนจนเกือบจะไปเฉี่ยวรถคันอื่น เท่านั้นไม่พอ บีบแตรไล่รถพยาบาล ตามไปชี้หน้าด่าทอ หาเรื่องกู้ภัยอีก เหตุเกิดบนถนนพัทยานาเกลือจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา ยืนยัน ตลอดเส้นทางไปโรงพยาบาลทุกคัน ให้ความร่วมมือหลบทาง เว้นแต่คันนี้ขี่ก่อกวนตั้งแต่วงเวียนปลาโลมา ไปจนถึงโรงพยาบาล พอเปิดกระจกสอบถามทำโชว์เก๋าชี้หน้าด่าทออีก ทางกู้ภัยไม่ติดใจดำเนินคดี แค่อยากขอความร่วมมือ หากเจอรถพยาบาล ขอให้หลบทาง เพราะในรถอาจมีผู้ป่วยวิกฤต เพียงหลบทางคุณอาจจะช่วยชีวิตใครบางคนไว้ได้ทัน